เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม ROV นะครับเพื่อนๆมันจะมีในส่วนของ VALOR PASS นะครับซีซั่น38 เนาะซึ่งบอกเลยว่าน่าโดนมากๆนะครับกรอบค่อนข้างสวยมัน จะเป็นเกี่ยวกับธีมวาเลนไทน์นะครับผมมองว่าเดือนหน้าก็วาเลนไทน์แล้วเนาะทีนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างดีมากเพราะว่า อะไรรู้ไหมตรงนี้เราสามารถนะครับเติมคูปองเนี่ยแล้วนำ799คูปองเนี่ยมาหมุนนะครับมาหมุนเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เนี่ยการันตีเลยนะตั้งแต่800คือขั้นต่ำนะใครที่ดวงซวยมากก็คือ800ได้มาปองเนี่ยเพิ่มแต่ถ้าดวงดีคุณอาจจะได้ประมาณเนี่ย1,499เลยนะถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะก็ถึงวันที่31มกรานะเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับผม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงน่าเปิดช่วงนี้ใช่ไหมนี่เลยนะก็จะมี VALOR PASS นะครับ VALOR PASS ก็คือ90 เวลนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อล่วงหน้าเนาะเราก็จะได้ skin นะที่เป็นในส่วนของอารัมแล้วก็ดูอินไปเลยนะครับส่วนวีล่าเนี่ย ก็จะได้แบบเช่ามาใช้ก่อนนะครับ7วันเนาะ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับซื้อตอนนี้นี่เลยนะมีชุดเปลี่ยนด้วยชุดอารัมสีเขียวนะครับโอ้โหบอกเลยผม main อารัมยังผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องซื้อก่อน31นะครับผมแล้วทีนี้นะ สิ่งที่มันสอดคล้องกันนะค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมตรงนี้นะครับนี่เลย กิจกรรมนะเติมปองนะพาร์ท38นะครับก็คือเนี่ยถ้าเกิดคุณเติมนะคุณก็จะได้ของ นี่นะครับ คุณก็จะได้มีโอกาสได้ลุ้นรับนะอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าลุ้นรับนะซึ่งผมมีอยู่หมดแล้วอ่ะ <laughs> มีอยู่หมดแล้วทุกคนขาดอันนี้อันเดียวนะ แล้วก็นี่ครับ49คูปองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ลุ้นรับกล่องพวกนี้หมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็จะได้นะครับตรงนี้ได้อีกทั้งหมด3เวลนะพอเราเติมเนี่ยรู้สึกว่าจะเวลเท่าไหร่ เวล38หรือเปล่าหรือ30เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ได้เติมมานานแล้วนะไม่เคยเติมล่วงหน้าด้วยนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเติมเนาะเราขาดอีกเท่าไหร่ น่าจะประมาณ500กว่าปองนะครับเราก็จะได้หมุนได้799นะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยแล้วกันครับผม เอาละครับเพื่อนๆก็ไปจัดมาแล้วนะครับตอนนี้เรามีอยู่878นะครับก็ใครที่เติมแล้วก็สามารถเติมผ่านเติมเกม .com ได้นะครับปลอดภัยแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เลือกเป็นหักผ่าน Shopee Pay นะก็จะได้โบนัสนะครับนี่ผมได้มาเท่าไหร่600ประมาณ620มั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเพื่อนๆคิดว่าผมจะได้เท่าไหร่ครับระหว่างตั้งแต่800ถึง 1,499 ผมขอไม่เยอะครับผมขอแค่ 1,400 พอนะทุกคนนะมา ใครที่คิดว่าผมจะได้อะไรลองคอมเมนต์ทายดูแล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่อง Blue Channel นะฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับใครที่ชอบดู ROV อยากดูแนวทางแบบไหนใครที่อยากดูนะครับคอนเทนต์11หรืออยากให้ดู ไต่แรงนะก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวมาทำเพิ่มให้เนาะมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ได้มาเท่าไหร่ ตอนนี้เป็น911นะเมื่อกี้ผมได้มาอีก111คูปองนะก็ถือว่าเยอะนะ111นะครับถึงเราจะไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยนี่คือใครอยากได้อีกก็คือเนี่ย1,499นะก็ถือว่ามีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อ VALOR PASS ล่วงหน้ากันทุกคนนะครับ อันอื่นผมไม่เล่นแล้วกันนะผมรู้สึกว่าผมมีเกือบหมดแล้วอะ อ่ะนี้เลยนะครับผมแล้วก็ อ๋อเราจะได้30เลเวลทุกคนนะครับเมื่อที่เรากด VALOR PASS ไปเนาะแล้วเราจะได้นะครับ ใครที่เติมครั้งแรกรู้สึกว่าเหลือ349เองมั้งนะใครยังไม่เคยเติม VALOR PASS เนาะเราได้30เลเวลแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้อีกนะครับ จากในส่วนของอะไรนะเมื่อกี้ก็คือ3เวลเนาะนะครับ มาเรามากดรับของรางวัลก่อนเพื่อนๆ เอากระเป๋าเต็มครับผมโอ้อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวมาเคลียร์คลังก่อนนะ ขออนุญาตเคลียร์คลังแป๊บนึงนะ ไหนไม่ใช้ขายหมดทุกคน <laughs> มาเราไปกดรับก่อนนะครับ เปิดครับผม นี่นะครับได้โอริวินแบบนี้ไปเลยทุกคนนะครับ นี่นะ ผมไม่ได้อยากได้วิลล่าหรอกทุกคนผมอยากได้อารัมครับนี่อารัมสวยไหมเนี่ยแล้วก็มีนี่ skin ด้านหลังนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะเป็นสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวผมพา
เดียวบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะที่เราไปได้เมื่อตะกี้มาเนาะก็จะมีในส่วนของกล่องเติมปอง6ใช่ไหม กดเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ทุกคน เกลือแบบไม่น่าเชื่อนะครับผม นี่เราเกลือขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นี่เราเกลือขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับในส่วนของ
หนูหมดเลย
skin เนาะเพื่อนๆเนาะที่อารัมเมื่อสักครู่ที่เรารับมานะครับนะ นี่อารัมของผมอยู่ตัวนี้นะเพื่อนๆอันนี้ของก่อสวยอยู่แล้วนะนี่นะครับเป็นเอสเลียมนะแต่ว่า ช่วงนี้มันก็ต้องมีนิดนึงนะนี่เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับเพื่อนๆปึ๊บก็ให้ เราเพิ่มเลเวลก่อนนะ ไปเลยครับทุกคน สวยนะเนี่ยสวยไหม พออยู่ในเกมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยแหละเนาะ นี่เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มเลยนะครับ เฮ้ยสวยทุกคนผมชอบแอนิเมชันมากเลยนะ คือแบบดูดีนะฮะ นี่เป็นไงล่ะเพื่อนๆจับเข้าไปนะครับ แทงตีกันครับ <laughs> โอ้ยกดเลยครับ นี่สวยนะผมว่าสวยดีนะครับนี่ตอนนี้เราก็จะได้เลื่อนคืนนะถ้าเกิดว่าสิงโตเราวนไปโดนฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าป้อมตีแรงเลยกันอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอารัมนะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงเป็นใครครับอีกตัวหนึ่งเป็นอดูอินเนาะอดูอินผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะ ขอหาสักครู่นี่อดูอินผมนะครับอดูอิน เราเมื่อสักครู่เราได้ไหนมาทุกคนเราได้อันนี้มาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับระวังเราดูโมเดลอ่ะไปดูเวล่ามั่ง วีล่าผมยังไม่ได้กดมานะวีล่านะครับ วีล่า mage ไม่ได้เล่นเลยไม่ใช่สาย mage นะ อันนี้เป็น skin ที่ผมมีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้วมันก็สวยอยู่แล้วนะจริงๆแล้วอะ น่ารักไหมเอ้ยเนี่ย ก็ซื้อมาตอนนั้นไม่ได้เล่นหรอกนะครับแต่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีเมื่อตะกี้นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปกดให้ดูเลยดีกว่าไหมผมยังไงผมก็ไม่ได้เล่นหรอกนะสำหรับวีล่านะครับเดี๋ยวผมกดมาให้ดูเลยกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ นี่ อ๋อ ดูฉากเปิดตัวครับ แต่เดี๋ยวหลังวันที่1ไปเนี่ยเราต้องเล่นทุกวันแล้วนะเพราะว่าเราจะเอากรอบนะครับเพื่อนๆเราจะมีโอกาสได้กรอบด้วยนะใครที่ซื้อล่วงหน้าไว้นะครับ นี่เห็นไหม4 วันสุดท้ายเราจัดมาแล้วทุกคนนะครับ ฮีโร่นะฮะแล้วก็เอาแท้งก่อนแล้วกันเนาะ มันเป็นแท้งใช่ไหมดูอินเนี่ย นี่ไงใช่นะครับเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไงทุกคน skill แจ่มไหมครับ นี่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเวล่ากันอีกตัวนะเพื่อนๆนะผมว่าเวล่าเนี่ยน่าจะสวยสุดแล้วนะครับ อันนี้ของเดิมผมนะ ปึ๊บ ของเดิมจะเป็นสีออกชมพูชมพูอันนี้คือมันเหมาะกับวาเลนไทน์มากกว่าอีกนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเราจัดอันนี้มาแล้วทุกคนนะฮะ นี่นะครับ สวมใส่เลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นเช่า7 วันนะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เวล30นะเดี๋ยวเล่นไปก็ได้แล้วนะเวลานะไม่นานนะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปลองดู skill กันดีกว่านะครับ
ออกไปข้างนอกก่อน
เวล่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะแต่ก็รู้ว่ามัน ก็พอเล่นได้แหละนะครับ ก็มีไว้เผื่อวันไหนที่ไปโซโล่คนเดียวต้องเล่น mage นะเป็นตัวที่ดักพุ่มค่อนข้างดีนะตัวนี้นะครับ สวยไหมก็ออกสี ก็สวยอยู่นะเป็นเหมือนแบบ สีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะดักเทนตรงนี้นะฮะ โอ้เทนเพิ่งจะเดินออกมาเองทุกคน ผมซื้อ item แป๊บหนึ่งนะก็นะไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เอาไปแกล้งเทนเล่นครับ โอ้แค่นี้ก็ตายแล้วมั้งจริงๆเราไม่ต้องซื้อออฟมาหรอกนะมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอกนะครับ นี่ทุกคน skill ดูทันไหม ก็อลังการดีนะผมว่าสวยดีนะ ก็ตามราคาเพื่อนๆนะ นี่นะฮะไม่มีคลิปมานะตอนนี้ แล้ว skill cooldown ไวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา train มาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผม skill ให้ดูอีกรอบนะฮะ นี่สวยทีเดียวเลยนะเพื่อนๆนะก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะกรอบเดี๋ยวผมได้มาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกรอบแล้วกันนะแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นกรอบสีชมพู วิบวับวิบวับนะ ยังไม่มีวิบวับเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ROV ก็คอมเมนต์ได้เลยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ